สวัสดีครับทุกคนผมก็ห่างเหินจากการตกปลามานานครับผมวันนี้คันไม้คันมือนะจะมาหาปลากระสงในร่องฝนสักหน่อยครับ ด้วยเหยื่อปลั๊กครับผมชุดคัน UL ชุดนี้ครับผมเนี่ย มาดูกันว่าจะเจอตัวไหมจะได้ตัวไหมรับชมกัน ไป ไปเริ่มโซโล่กันเลยครับผม อุปกรณ์ที่น้าป๋องใช้วันนี้ก็แน่นอนครับเป็นรอกซีเซอร์ครับผมตัวคลาสสิกครับทดสอบเจ้าเหยื่อปลั๊ก ดำตื้นยอดฮิตโคตรถูกกันเลยครับผมเริ่มการทดสอบกันเลยครับผม กับเหยื่อปลั๊กดำตื้น จะเจอตัวไหมเนี่ย โอ้เจอก็ดีครับผม เป็นเหยื่อจมนะไม่ใช่เหยื่อลอย ตีไกลดิเนี่ยพุ่งเลย ให้เคาะๆหน่อยก็ได้ครับผมเรียกปลา ไป ก็หยุดก็หยุดก็ได้นะ บอกเลยว่า action โคตรดีเห็นปะ เห็นกันไหม action โคตรดีอ่ะ โอ้โหยิ่งกอเร็วยิ่งแมปพลิ้วเลย ตรงด้วยนะ ครับไม่เบี้ยว น้ำหนัก 6.7 กรัม ตีพุ่งดี นะ บอกเลยว่าเหมาะตกพวกปลากระสูบมากๆอ่ะพวกเนี้ย ใช้เจอเอานี้ก็ได้ครับ กระตุก ขอหยุด ทำเหมือนแบบ ลูกปลาบาดเจ็บนะวิธีการใช้ กระตุกกระตุกให้เหมือนลูกปลาบาดเจ็บ มันจะลอยตัวลงไป ไป ก็หยุดก็หยุดก็ได้นะ ให้เหมือนกับ ปลาป่วยอ่ะ action โคตรดี เดี๋ยวดูตรงเงานี้นะลองจะกอให้ดู เห็นปะ โอ้โห action โคตรดีอ่ะเห็นปะ กระตุกก็ได้นะเห็นไหม กระตุกแบบนี้ เห็นปะ ช่วงนี้ น้ำตามฝายเริ่มใสนะ พวกปลากระสูบมันจะเริ่มล่าเหยื่อดีอ่ะ บอกเลยนะ ถ้ามีเหยื่อตัวนี้ไปนะรับรองไงก็โดน ราคาโคตรถูกขาดไปก็ไม่ต้องเสียดายครับ10 กว่าบาทต่อตัว ไป วันนี้จะเจอตัวไหม เฮ้ยมีคลื่นน้ำมีคลื่นน้ำ อีกทีนี้ เฮ้ย มันเป็นปลาช่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือปลากระสงอะ อุ้ย มาอยู่ข้างหน้านี่ กัดข้างหน้าเลยเว้ย ตามมาแต่ไม่กัด นั่นไงนั่นไงนั่นไงดูดตามมาดูดเห็นไหม ฟองฟอดเลยโอ้ย เจอเหมือนปลาบาดเจ็บ จะลองเปลี่ยนสีดูนะ ไป โอ้ยกระสง ไม่กัดหรอไม่ ตามมาครับ อุ้ย ปลาช่อนวะเนี่ยทริปคันไม้คันมือตามหาปลากระสงล่องสวนก็ไม่ประสบความสำเร็จครับผมกัดหลายรอบเลยนะกระเหยื่อปลั๊กราคาโคตรถูกตัวเนี้ยสีสวย action ตรงดีครับก็กัดหลายรอบบางทีผมอาจจะกอเร็วเกินไปมันเข้ามาตอดหลายรอบหลายตัวเลยอะ แต่ก็ไม่ได้ตัวครับผมแล้วรอบหน้าต้องมาแก้มือครับผมวันนี้ก็ขอจบทริปเพียงแค่นี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ